ทำไมเพลงมันแปลกๆครับโซ นี่มันหนังรักจริงๆใช่ไหมครับ
หนังรักจริงๆครับ เพลงมันหลอกเฉยๆอะ
บ้านซ่อนศพ นี่มันหนังผีนี่ครับโซ โซหลอกพี่ทำไม
ก็ผมชอบเวลากีตาร์กอดผมตอนกลัวผีอะ
แต่พี่ไม่ชอบนี่ครับ โซไปปิดเดี๋ยวนี้เลยนะ โซ ไปปิดเดี๋ยวนี้เลย
ผมจะปิดยังไงอะก็กีตาร์กอดผมแบบเนี้ย
โซ ไปปิดเดี๋ยวนี้เลย
กีตาร์ก็ปล่อยผมสิ
โอ้ไปปิด
ปล่อยผมสิครับเดี๋ยวผมจะไปปิด
อืม ไม่เอาอะโซไปปิดแล้ว ก็กดรีโมทไปดิ
เอื้อมไม่ถึงอ่ะ
โซ
กีตาร์ก็ปล่อยผมสิ
น่ากลัวเนี่ย
ปล่อยผมสิครับจะได้ไปปิดเนี่ย
คนคนนี้มีเธอเป็นลมหายใจ ถ้าเมื่อไรเธอหายไปนานๆ